บัตรข้าราชการบำนาญมีไว้ทำไม มีคุณหรือมีโทษอย่างไร สวัสดีครับ วันนี้นะฮะจะนำเรื่องบัตรข้าราชการบำนาญนะครับ ว่าเราควรจะทำหรือไม่ทำดี มีประโยชน์หรือมีโทษอย่างไรนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ทีนี้มาดูรูปแบบบัตรข้าราชการก่อนนะครับ ด้านหน้าเขาจะเขียนว่าบัตร ประจำตัวเจ้าหน้าที่รัฐ ผู้รับบำเหน็จบำนาญ ส่วนด้านหลังก็มีรายละเอียดชื่อของเรานะฮะ แล้วก็รูปถ่าย นะสังกัดต่างๆเนี่ยนะครับ ก็มีตามนี้เลยนะครับ สำหรับอันนี้นะครับ ผมไม่เคยเห็นของจริงนะครับ เพราะว่าไม่เคยทำเลย เนื่องจากว่า คิดว่าจะมีโทษมากกว่ามีประโยชน์นะครับ ก็มีคำถามเกิดขึ้นสามประการ เกี่ยวกับบัตรข้าราชการบำนาญ คือหนึ่ง ทางราชการเขาบังคับให้ต้องทำหรือไม่ บัตรข้าราชการบำนาญเนี่ยนะครับ เราพ้นจากหน้าที่แล้วเขาบังคับไหม ว่าต้องทำบัตรข้าราชการบำนาญ สอง บัตรข้าราชการบำนาญ มีประโยชน์อย่างไร สาม บัตรข้าราชการบำนาญมีโทษอย่างไร ทีนี้มาดูข้อหนึ่งก่อน ว่าเขาบังคับไหม ก็ไม่มีระเบียบกฎหมายใดนะครับ บังคับให้ต้องทำบัตรข้าราชการบำนาญ เมื่อเราพ้นหน้าที่ราชการไปแล้ว ก็ใช้บัตรประจำตัวประชาชนไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาใช้บัตรข้าราชการบำนาญอีกแล้ว หรือใครจะทำก็ได้ครับ ใครอยากจะทำก็ได้ เขาไม่ได้ห้าม สอง ถามว่ามีประโยชน์อย่างไร บัตรข้าราชการบำนาญ เท่าที่ผมผ่านมาในชีวิตนะ จนถึง บัดนี้นะครับ ก็ยังไม่เห็นว่ามีประโยชน์ใดๆเลยนะครับ นอกจากแสดงตนว่าเราชื่อในนั้นในนี้เป็นเคยเป็นอดีตข้าราชการมาเก่า แต่ก็ใช้ยืนยันกับทางราชการไม่ได้ ยกเว้นนะ เกี่ยวกับการเลือกตั้งนะ การออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งเนี่ยใช้บัตรข้าราชการบำ ใช้บัตรข้าราชการบำนาญได้นะ นอกนั้นก็ใช้บัตรประจำตัวประชาชนทั้งสิ้นครับ หรืออีกพวกนะที่อยากจะใช้บัตรข้าราชการบำนาญ ก็คือพวกข้าราชการบางตำแหน่งนะที่ อาจจะเอาไว้เบ่งหรือแสดงตนว่า เคยเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เคยเป็น ข้าราชการมาเก่านะครับ อยากจะให้เจ้าหน้าที่รัฐในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาได้รู้จักเกรงอกเกรงใจลดหย่อนผ่อนปรนในบางเรื่องบางกรณี เช่นข้าราชการบำนาญของตำรวจ ยศโตๆนะสัญญาบัตรขึ้นไป หรืออาจชั้นประทวนก็ได้เพื่อให้ตำรวจปัจจุบันเกรงใจลดหย่อนผ่อนปลนให้ หรือทหาร นี่ก็เพื่อให้ข้าราชการสังกัดต่างๆนะครับเกรงอกเกรงใจ หรือ อดีตอัยการหรือ อัยการบำนาญหรือผู้พิพากษาบำนาญเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีผลนะถ้าแสดงบัตรออกไป ทำให้เขาเกรงอกเกรงใจลดหย่อนผ่อนปรนไปได้บ้าง อย่างนี้พวกนี้เขาอาจจะมีอยากจะมีบัตรข้าราชการบำนาญเขาก็อยากจะทำแต่ข้าราชการอื่นเนี่ยไม่ต้องไปทำนะครับ ข้อสามโทษของการมีบัตรข้าราชการบำนาญ มีอย่างไรนะครับเท่าที่ผมมองเห็นก็มีอยู่บางประการนะครับ มองเห็นอยู่สองประการเลยนะครับก็คือ เช่นการค้ำประกันบุคคลเข้าทำงาน เอาตำแหน่งของข้าราชการบำนาญเรานะผู้มีบัตรข้าราชการบำนาญเนี่ยไปค้ำ ประกันเข้าทำงานโดยที่เราก็ ไม่ได้ไปจำกัดวงเงินไว้เนี่ยนะครับก็อาจจะมีผลเสียและอีกประเด็นนึงคือ การใช้ตำแหน่งประกันตัวผู้ต้องหาและจำเลยในคดีนะครับ เนี่ยข้าราชการบำนาญไปค้ำได้ถ้าเรามีบัตรนะถ้าเราไม่มีบัตรแล้วก็จบไปใครมาขอให้เราช่วยแต่เราไม่มีบัตรมันก็จบไปนะครับ มันข้อเสียก็จะมีสองประเด็นนี้ ในกรณีแรกเลยในการค้ำประกันนะบุคคลเข้าทำงานนะ โดยที่เราไม่ได้จำกัดวงเงินค้ำประกันเอาไว้ก็อาจจะส่งผลร้ายนะครับทำให้ผู้ค้ำ ถึงกับตกทุกข์ได้ยากในยามชราได้ ถึงขั้นอดมื้อกินมื้อ หมดเนื้อประดาตัวได้ถ้า ผู้ที่เราค้ำนั้นไปยักยอกทรัพย์นายจ้างไปลักทรัพย์นายจ้างทำให้เขาเสียหาย โดยความผิดพลาดของผู้ ที่เราไปค้ำประกันให้ไว้นะครับแล้วเขาหนีไปเนี่ย ผู้ค้ำประกันก็ต้องชดใช้ แก่บริษัทห้างร้านเหล่านั้นนะครับ ก็สร้างความเดือดร้อนให้ได้นะครับ แล้วบุคคลเหล่านี้นะครับ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นญาติพี่น้องคนใกล้ชิด ถ้าเราไม่ไปค้ำประกันให้นะก็จะขัดใจกัน ไม่ว่าในวงญาติก็ตามในพี่น้องก็ตามหรือว่าเพื่อนฝูงก็ตามขัดใจกัน ถ้าเราไม่ไปค้ำแต่ถ้าเราบอกอ้างว่าไม่มีบัตรข้าราชการบำนาญเสียนะครับ ก็ผ่านพ้นเรื่องเหล่านี้ไปได้ไม่ต้องไปค้ำแล้วครับเพราะว่าเราไม่มีบัตรข้าราชการบำนาญครับ อีกเรื่องหนึ่งครับคือการประกันตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีนะ ถ้าเราไป ประกันตัวผู้ต้องหาโดยใช้ตำแหน่งของเราประกันนะครับก็อาจจะส่งผลร้ายนะฮะได้ไม่ต่างจาก ค้ำประกันบุคคลเข้าทำงานเลยทีเดียว ถ้าผู้ต้องหาเขาหนีประกันนะ ท่านก็ต้องรับผิดชอบจ่ายค่าเงินประกันเมื่อศาลสั่งริบเงินประกัน ในคดีอาญานี่เงินวงเงินประกันนั้นสูงมากนะครับ นี่ถ้าเราไม่ไป ประกันตัวผู้ต้องหาโดยที่เรามีบัตรอยู่แล้วนะครับและไม่ไปประกันตัวนะครับ ก็จะขัดใจกันอีกนะฮะไม่ว่าในวงญาติพี่น้องเพื่อนฝูงซึ่งบางทีคนที่เราไปค้ำประกันหรือว่าไปประกันตัวให้เนี่ยครับเราอาจจะไม่รู้จักคุ้นเคยเลยด้วยซ้ำแต่ว่าญาติพี่น้องเอามาให้เราไปประกันตัวให้เพื่อนฝูงเอามานะครับเช่นคดีการพนันอย่างเงี้ยเราไม่รู้จักเลยนะครับ แต่ก็มาหาเราเพื่อให้เราไปประกันอย่างนี้ผมก็ไม่ไม่รับประกันให้นะครับขัดใจก็ขัดใจกันนะครับแต่หลังหลังจากที่เกษียณอายุราชการมาแล้วก็ไม่มีบัตรมาตั้งแต่ต้นนะครับ การประกันตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดี ผู้มีสิทธิ์ยื่นขอประกันตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีมี ใครบ้าง หนึ่งครับผู้ต้องหาหรือจำเลยเองนะครับ เป็นผู้มีสิทธิ์ยื่นขอประกันตัว สองนะฮะผู้มีประโยชน์เกี่ยวข้องเช่นญาติพี่น้องนายจ้าง ผู้บังคับบัญชาหรือเพื่อนเป็นต้นซึ่งมักเรียกกันว่านายประกัน มีคำถามมาว่า ข้าราชการบำนาญเนี่ยมีสิทธิ์ใช้ตำแหน่งประกันตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีด้วยหรือ อันนี้ก็ต้องดู รายละเอียดนะฮะ ในเรื่องของหลักทรัพย์ประกันตัวผู้ต้องหานะครับหลักทรัพย์ที่จะประกันตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยนะต้องไม่มีภาระผูกพันอันอาจกระทบต่อการบังคับคดีได้ อาจใช้หลักทรัพย์ต่อไปนี้ หนึ่ง โฉนดที่ดินนสสามนสสามก ได้แค่สามอย่างนะครับโฉนดที่ดินนสสามนสสามก สอง พันธบัตรรัฐบาลสลากออมสิน บัตรหรือสลากออมทรัพย์ทวีสินของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ใบรับเงินฝากประจำของธนาคาร ตั๋วแลกเงินที่ธนาคารเป็นผู้จ่ายและธนาคารผู้จ่ายได้รับรองตลอดได้แล้ว ตั๋วสัญญาใช้เงินที่ธนาคารเป็นผู้ออกตั๋ว เช็คที่ธนาคารเป็นผู้สั่งจ่ายหรือรับรองซึ่งสามารถเรียกเก็บเงินได้ในวันที่ทำสัญญาประกัน และหนังสือรับรองของธนาคารเพื่อชำระเบี้ยปรับ แทนในกรณีที่ผิดสัญญาประกัน สาม เงินสด นี่ชอบเลยนะครับเงินสดนี่ ไม่ว่าจะเป็นชั้นตำรวจอัยการศาลนะครับ สี่ ใช้บุคคลเป็นประกันหรือหลักประกันตัวนี้แหละครับ จะถึงข้าราชการบำนาญด้วยนะครับ การใช้ตำแหน่งประกันตัวผู้ต้องหานะครับสิ่งที่จะต้องนำมาก็คือ หนึ่ง หนังสือรับรองของต้นสังกัดพร้อมระบุเงินเดือนหรือรายได้ สอง สำเนาบัตรประจำตัวข้าราชการ สาม สำเนาบัตรประจำตัวของคู่สมรส สี่ หนังสือให้ความยินยอมของคู่สมรส ห้า สำเนาทะเบียนบ้าน ทะเบียนสมรส หก สำเนาทะเบียนหย่าหรือใบมรณบัตร การใช้บุคคลประกันในการปล่อยตัวชั่วคราวตามระเบียบราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมครับ หนึ่ง เป็นผู้มีตำแหน่งหน้าที่การงานหรือมีรายได้แน่นอนเช่นข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ สมาชิกสภาท้องถิ่น ข้าราชการบำนาญนี่แหละครับเห็นไหมครับถึงข้าราชการบำนาญแล้ว สามารถจะใช้สิทธิ์ นะ เป็นนายประกันได้นะครับ สมาชิกรัฐสภาผู้บริหารราชการส่วนท้องถิ่น พนักงานองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นพนักงานของรัฐประเภทอื่นลูกจ้างของทางราชการหรือรัฐวิสาหกิจลูกจ้างก็ได้นะแต่ต้องเป็นของราชการหรือรัฐวิสาหกิจนะครับผู้บริหารพรรคการเมืองหรือทนายความนี่เป็นนายประกันได้ทั้งนั้นนะครับ สอง เป็นผู้มีความสัมพันธ์กับผู้ต้องหาหรือจำเลย นี่ต้องมีคุณสมบัตินะเป็นผู้มีความสัมพันธ์กับผู้ต้องหาหรือจำเลย เช่นเป็นบุพการี เป็นผู้สืบสันดาน สามีภรรยา ญาติพี่น้องตรงนี้จะถึงข้าราชการบำนาญนะ อาจจะเป็นญาติพี่น้องเนี่ยครับ เขาก็มาหาเราไม่เป็นก็อ้างว่าเป็นได้ครับ ผู้บังคับบัญชานายจ้างบุคคลที่เกี่ยวพันโดยทางสมรสหรือบุคคลที่ศาลเห็นว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดเสมือนเป็นญาติพี่น้องหรือมีความสัมพันธ์ในทางอื่นที่ศาลเห็นสมควรให้ประกันได้ นี่แหละครับมีโอกาสถึง ข้าราชการบำนาญถึงหลายช่องทางเลยทีเดียวนะครับที่จะเข้าไปเป็นนายประกันได้ สาม ให้ยื่นคำร้องด้วยตนเองและให้เสนอหนังสือรับรองจากต้นสังกัดหรือนายจ้างหรือหลักฐานอื่นที่เชื่อถือได้และหากผู้ขอประกันมีคู่สมรสให้แสดงหลักฐานการยินยอมของคู่สมรสด้วย ในกรณีฉุกเฉินไม่อาจเสนอหนังสือรับรองได้ทันให้ผ่อนผันโดยแสดงหลักฐานอื่นเช่นบัตรประจำตัวที่แสดงฐานะเช่นนั้นและให้นำหนังสือรับรองหรือหนังสือยินยอมมาแสดงภายหลัง นี่คู่สมรสก็ยุ่งยากหน่อยแต่ก็ผ่อนปลนให้ได้เยอะนะครับ สี่ ให้ทำสัญญาประกันได้ในวงเงินไม่เกินสิบเท่าของอัตราเงินเดือนหรือรายได้เฉลี่ยต่อเดือน อาจจะเงินเดือนบวกรายได้อื่นรวมแล้วเฉลี่ยต่อเดือนน่ะท่านได้เท่าไหร่นะครับคูณไปสิบเท่าครับ ในวงเงินนั้นและถ้าเกิดมันขาดวงเงินที่ศาลบอกว่าใช้หลักประกันเท่าไหร่นะครับ ศาลก็อาจจะกำหนดให้ผู้ขอประกันวางเงินหรือหลักทรัพย์เพิ่มเติมได้ครับ นี่หากวงเงินประกันมียอดสูงกว่าเงินที่ผู้นั้นมีสิทธิประกันได้ ศาลก็อาจกำหนดให้ผู้ขอประกันวางเงินหรือหลักทรัพย์เพิ่มเติมได้ สรุปครับ ข้าราชการบำนาญนะครับมีสิทธิ์ใช้ตำแหน่งประกันตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีได้ครับ และก็อาจเป็นเหตุนำพาความเดือดร้อนความทุกข์ยากและความหายนะมาสู่ข้าราชการบำนาญผู้ค้ำประกันผู้นั้นได้เช่นกัน ก็โปรดระมัดระวังนะฮะเราแก่แล้วไม่มีกำลังวังชาที่จะไปติดตาม ผู้ที่หนีประกันนะครับ หรือจะไปเรียกร้องเอากับใครก็ไม่มีกำลังวังชาที่จะไปบังคับเคี่ยวเข็ญเขาได้แล้วนะครับ ก็อย่าไปหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวนะครับไม่มีบัตรข้าราชการบำนาญไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะครับมีบัตรประชาชนใช้แทนกันได้ ทุกกรณีนะครับและบัตรประชาชนใช้ได้มากกว่าบัตรข้าราชการบำนาญด้วยซ้ำนะครับ ก็ขอฝากไว้ครับ
ถ้าชอบใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ